ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมวหามาเบิ่งค่ะกะหล่ำกะหล่ำปีกะหล่ำหัวเนาะบ้านเฮาอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม อันปลูกหัว พันธุ์อย่างเนี่ย
หนึ่งห้าศูนย์ครับนะ
หนึ่งห้าศูนย์ปลูกได้มื้อละ
ไอ้เดือน สิบตัวมือนะครับ
สิบกว่ามื้อก็ประมาณสี่สิบวันเนาะสี่สิบ
ครับผมสี่วัน
อืม อันอันหลุมนี้ห่างกันพอได้ฮะ
สามห้าเดือนครับเออสามห้าเซน
สามสิบห้าเซน
ครับผม
อืม
มาตรฐานเลย
เฮิร์มาตรฐานเลยสามสิบห้าห่างกันบ่
ครับห่างกัน
อันเบียร์เพาะหรือเบียร์ เบียร์วานอันแปลงหรือว่าเบียร์เบียร์ทาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าครับเดี๋ยวท่า
เอาจ้างเขาทาด
ครับผมทางของเพาะ
จ้างเขาเพาะเออแล้วเขาได้จากทาดไรนึงอะ
รายเรื่องวันห้าธาตุครับผม
ห้าสิบทาด
ธาตุสองร้อยต้นนะ
สองร้อยต้น ห้าสิบทาดก็ต้องเป็นหมื่นต้นคุณวะ
ครับผมเงินต้น
ไรนึงก็หมื่นต้นเนาะ
ครับผม วันนี้
อืม วิธีปลูกนี่เราคือว่าพอปลูกเสร็จ โจกน้ำปลูกเสร็จแล้วก็หดน้ำนี่จากมือจังค่อยได้เว้น
จะ ส่งเลยครับส่งเว้นให้นึง
คือเราหดทีแรกล้างล้างที่มือเสร็จแล้วก็
ส่งเลย
เว้นสองมือ
ครับผม
หดสองมือหด วันนี้ใส่ปุ๋ยเดะครั้งแรก
เพื่ออาทิตย์นึงครับ
อาทิตย์หนึ่งบ่
เริ่มใส่ครั้งแรก
เออครั้งแรกใส่สูตรอย่าง
เอซีหกครับสีโฟมนั้น
ปุ๋ยโฟมสี่สิบหกเนาะ
ครับ
อืมวันนี้ห่างกันอีกจากมือจะค่อยใส่อีกอะ
อันนี้อาทิตย์นึงครับ
เวทใส่ทุกอาทิตย์เลย
โอ้โหอาทิตย์ใส่ใส่สามเทื่อ
ใส่สามเทือ อันนี้ใส่จากเทือแล้วเนี่ย
ครบละสามเทื่อละ
วันนี้ใส่สองใส่สูตรอย่าง
สุดสินห้า
สิบห้าผสมบ่
บ่บ่บ่ผสม
โอ้บ่
สุเพียวเลย
โอ้บ่ผสมสิบห้าใส่สิบห้า สิบห้าสามโตเนาะ
ครับสามตัว
อืมแล้วก็ พอมันใบมันจอดกันก็ใส่อีกเทียนึงมันบ่
ครับนี่เห็นเลย
อืมสิบ
ไอ้สามสามเที่ยวพอดี
อืมสูตรอย่าง
เป็นห้าน่ะ
สูตรสิบห้าเออรุ่นนี้แล้วเสาแล้วบ่
เราใส่ว่าใบใบชอบแบบละ
โอ้คนคว่าใส่ตั้งแต่น้อยไม่พอแล้วก็พอจอดกันแล้วห้ามใส่อีก
ครับเอาไปเอง
อืมรุ่นรุ่นนี้กำลังเร่งยาซีดเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวห้าม กำลังตุ้มเนี่ยเนาะประมาณได้ ได้ สี่สิบห้าวันเนาะ
ที่ที่เนื้ออ่าที่เนื้อ
สี่สิบถึงสี่สิบห้าวันเนี่ย งามจัง อืมกะหล่ำ กะหล่ำปีหรือกะหล่ำหัว บ่เคยเฮ็ดจากเคียยายแมวอ่ะ อันเพราะว่าเคยเฮ็ดแล้วหัวมันใหญ่สองโลไหมคะบ่มัก อันนี้ห่างมันสามสิบห้าเซนเนาะ
ครับครับให้
อืม
หวานนี้
อืมแล้วยาซีดเดะ เดซีดฮอร์โมนซีดเร่งฮอบ่
บ่ครับใช้
บ่ใช้เลยบ่
ใช้ใช้ใช้ยา
ฮอร์โมนบ่ใช้พวกคาบุมคาโบบ่ใช้ติพวกฮอร์โมนนะเร่งหัวเดี๋ยวใช้บ่
ใส่ใส่ใส่ออกยังหัวหกเอยังยังหออ่ะ
พวกเนี่ย เออเร่งฮอ
ใส่กับโบราณใส่ละ
แคลเซียมโบรอนเออแคลเซียมโบรโบรอนก็ใช้ยาเร่งฮอ
ใส่ใส่โปรตีน ครับ
เร่งฮอของกะหล่ำปีอะเนาะ
อืมครับ
ใช้ช่วงไหนเร่งฮอ
ก็เงี้ยเนี่ย
ช่วงกำลังตุ้มเนี่ยบ่ใช่เลยบ่
อืมกำลังเออกำลังกำลังรีดไอ้ต้มนะเตาละ
อืมกำลังตุ้มนี่ไปถึงว่าสี่สิบห้าวันเนาะ
เริ่มเริ่มซีดแล้วเออเริ่มซีดแล้ว
อายุมันเก็บเกี่ยวก็หกสิบวันบ่
ครับผมวัน
อืม
สี่ห้ามื้ออะเริ่มซีดแล้วละอย่าเลี้ยงฮอ
อืมแล้วซีดดุบ่ยาเร่งฮอ
อาทิตย์ละครั้ง
โอ้อาทิตย์ละครั้งผสมกับยาเคมีอันอันฆ่าแมลงนั่นบ่
ว่าไปเออ ว่าไปเออตัวสี่
อืม โอ้งามบุกอัน ได้ซีดยาคุมบรรยากรปลูกอ่ะ
ที่ อืม
โอ้
ที่ผมอาทิตย์นึง
โอ้ซีดยาคุมไว้อาทิตย์หนึ่งค่อยปลูกมันบ่
ครับที่อาทิตย์อืมคู่
อืม
ห้ามโมห้ามโมหันแบบ
อืม
ลูกเราซิดแล้วเราเรามีปัญหา
เออเคล็ด
เรา
เคล็ดลับพอมันตุ้มแล้วนี่เฮ็ดจังไดบ่ให้หน้ามันดำอ่ะ
จะพยายามลุ่มนะลองก้นลึกเทียงก้นทอกำลัง
โอ้หลุมบ่ให้ก้นเลิก
อืม
เพราะว่ายายแมวเคยเฮ็ดหน้าดำเบิด เฮ็ดแล้วแล้วน้ำเด็คือห่างกันบ่เวลามันห่อแล้วนะ
ก็
หดน้ำแบบเด
งานทอแล้วเขาเขากับเรื่องว่ามันถ้ามันนั่นไหลครับร้องร้องหด
อ๋อจากมือจะค่อยหดเวลามันตุ้มมันแน่นแล้วอะ
แบบประมาณอาทิตย์นึงละเรื่องอ๋อเรื่องเรื่องดินว่าไงถ้าเป็นดินมันสีกการเนี่ยเราหดพอฟิว
โอ้ อืม ถ้าดินกำกามก็หดพอผิวๆอย่าหดหลายเวลามันตุ้มแล้วเด้อค่ะเด้อเพราะว่าห้างน้ำ
เออ อย่างนี้ก็หวานแล้วลุ่มลุ่มลุ่มว่าข้าว ลุ่มอันนี้ลุ่มนี้หมดเห็นปะลุ่มแบบมันซึมไปเลย
เอ อประเทศหลุ่มตื้นเด้อค่ะเด้อ
มองกมองก้นเลิกเห็นปะ
บ่ต้องก้นเลิก
หน้าหน้ามันนัวดำ
อืมน้ำจังบ่ดำหลุ่มนี้บ่ต้องก้นเลิกเด้อเคล็ดลับ มันน้ำจังบ่ดำเพราะว่าเราบ่ได้ปูฟางเนาะ
นั่น
เจ้านี่บ่ได้ปูฟางแต่ของผู้ใหญ่ปูฟางนี่ มันสิดีบ่
ก็ดีนะถ้าคนรักษาได้อ่ะมันแบบเราก็ว่าอ่ะถ้าเอาบงยูก็ก็ยูก็โอเคนะ
อืม อืมอันนอนอยู่ก็อยู่เนาะ
อืม แต่ว่าหากว่าก็ลุ่มลึก
อืมบ่ให้ก้นหลุมเลิกอันนี้อีก อีกประมาณ
สิบสิบสองอาทิตย์กว่าๆแล้ว
สองอาทิตย์กว่าๆเอออีกครึ่งเดือน
ที่ข้างเรียนหรือว่าไงที่ตัดหรอ
หกสิบวันนี้นี่ได้ตัดเลยบ่
ตัดเลยเป๊ะเลย
โอ้หกสิบวันนี้
ง่ายง่ายกว่าเกินหกห้าวันแบบนี้
อืมถ้าได้ล้างได้ก็ประมาณหกสิบห้าวันล้างได้อีกประมาณอาทิตย์เดียว
อืม เออเห็นเดี๋ยว
มันหัวมันสิแตกเนาะ
เออมันปล่อยแค่พอมันนั่นจัด
อืม
ไหวอะ
ไรหนึ่งนี่ปุ๋ยนี่เบิดจากชอบเนี่ย
อะไรเมื่อกี้
บ่อะกะลำหัวนะ
ทำพอละ
ใส่สามเฮียเนี่ย
สามเที่ยวันละ วันสองซอบน้อย
สองซอบน้อยๆเพราะว่าสองซอบเคิงเคิงหนึ่งนี่เป็นว่าปุ๋ยเร่งเนาะ
ๆเออผมก็เรียก
ปุ๋ยปุ๋ยสูตรนี่ประมาณสองซอบ
สองซอบพอดี
อืม
มันขึ้นอยู่กับในดานผักว่าหักเขาว่าพยาหักเขาว่าถ้ามันงามไวเขาเอาประหยัดปุ๋ยได้
อืม
เขามันก็เลี้ยงหลาย
ถ้าถ้าผักมันเป็นฤดูกาลมันงามไวนี่ก็
เอองามไวครับด้านหนาวจ้ะงามไวเขาเอามาพอกัน
อืม เผาเผาเบอลง
อืมเพราะว่าสไลด์ไว้วันนี้อ้ววันนี้เน่านะ
อืม
เน่าไส้เราอย่างไร
แมนแมน คือกระลำดอกเนี่ยเนาะมันเน่าไส้นะเนาะ
อืมอืม
คือมันอ้วมันเร่งโพดบ่
ถ้ามันถ้าเป็นช่วงช่วงเมษาเขาเอาอัดไว้
อืม
เขาหน้าแรงอะ
ถ้าเฮ็ดช่วงเมษาไปที่อัดปุ๋ยเลยมั้
อัดเบื่อได้เพราะว่ามันมันมันไม่ค่อยปนไหนมันมันเน่าเพราะฉะนั้นนะ
อืม
ช่วงนี้มัน
หน้าฝนนี่หน้าหนาวนี้ผักเฮ็ดงามง่ายเนาะ
เอองามไว้มันเน่า
อืม มันสิเน่า เพราะว่าเฮ็ดเท่าใดหน้าดำทุกเที่ยก็เลยบ่เฮ็ดเฮ็ดครั้งเดียว อืมของคนนี้ มันต้องรู้จักสูตรเวลาใกล้ที่ตุ้มนี่เขาว่าทิ่มน้ำแล้วจี้ยาไว้เลยมั้
อืมอืม
เพราะว่ามันย้านมันเน่าในเนาะ
งั้น
อืม
เขากับเบิ้งเบิ้งดินเนาะ
อืมเบิ่งเบิ่งที่ดินต้อง
ถ้าว่าดินตกกามเพราะว่าพอคนตามผิวกดกดมือนะ
เออ
กดผิว
หดผิวผิวไว้แล้วก็จี้ยาเนาะบ่ต้องหดเปียก
เอออย่า อันนี้รอรอหดน้ำแล้ว
อัน อันนี้หลักเราจากสมงเนี่ยเวลาเราเร่งเร่งปุ๋ยเร่งน้ำเนี่ย
ครึ่งชั่วโมง
เครื่องสมงพร้อมบ่
ของวิทย์ใหญ่อะ
หัววิทย์ใหญ่เครื่องสมง
ถ้าหัวน้อยถ้าหัวน้อยชั่วโมงนึง
เออ
ไอ้สติ๊กเกอร์เนี่ยหัวน้อยชั่วโมงนึงอะ
อันนี้ก็ดินดินถึงเพิ่น slope เดี๋ยวนะเนาะมัน slope กลางบ่
อืมนวลนวลกลาง
มันบ่ได้ห้อง มันนูนกลางเลยเนี่ย เฮ็ดได้ทุกปีบ่ราคา ปีกายนี้ได้บ่
สายสายกับไม่ว่าราคาเนี่ยรถคนไหน
โอ้
มันแล้วตลาดตลาดมันราคาตลาดมันมันเยอะธรรมดาราคาลงนะธรรมดา
อืม แล้วมันสิสู้กะลำพับเบิกเขาได้บ่ล่ะ เขามักบ่ของเฮาอะ
แน่นอนเนี่ยเอ็มร้อยอะ
พับเบิกมันเป็นพันธุ์หยัง
เอสามสามห้าศูนย์เนาะเอ็มเบอร์หนึ่งเนี่ย
โอ้พวกพับเบิกเป็นกะลำเบอร์หนึ่งถ้า ของทางล่างนี่เป็นเอ็มร้อยห้าสิบนี่กรอบหวานบ่
ก็หวาน
อืม
ลูกค้าลูกค้ามักดีนะ
แม่ค้ามักลูกค้าคนกินมากค่ะ
ลูกค้า เพราะว่ามันร้านเขามันขายได้เอ็มร้อยอะร้านเขา
อืม เอ็มร้อยห้าสิบ กะลำ คนกินมากมันกรอบหวานค่ะ แต่พันเบอร์หนึ่งถ้ามันมันเหนียวเนาะ
อืมนี่เหรอ
อืม
เขาไปเปรียบเอ็มร้อยห้าสิบหรอข้างล่างอะ
เออข้างล่างได้เปรียบแล้วของเธอเฮ็ดไว้ด้วยร้อยห้าสิบอ่ะ
ว่าไม่ไหวหรอก
โอ้ทางถึงทับเบิกเฮ็ดบ่ได้ค่ะ
ตอนข้างมันฮัน
เฮ็ดได้แต่ลมจาก
ข้างล่าง
ข้างล่างพื้นราบ
มันก็นักน้ำมันแดงเหรอ
โอ้
พอเดี๋ยวดึงนักน้ำนี่
โอ้เบอร์หนึ่งมักน้ำมันเป็นหมอกลายเดี๋ยวเนาะ
อืมนกหลาย
อืม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อืม ค่ะกับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งเนาะที่เฮ็ดผักกะหล่ำ หัวหรือกะหล่ำปีนะคะ คือส่วนนี้ของคุณ ผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่บ้านหมู่ซีของบ้านยายแมวนี่แหละผู้ใหญ่ละไมเนาะ เพิ่นก็เฮ็ด กะหล่ำหัว แต่เพิ่นปูฟางค่ะ ปูห่ามเพิ่นแล้วเพิ่นก็ เฮ็ดดินก็ฉีดยาคุมแล้วก็ปลูก ขุดหลุมปลูกนี่นะคะ ก็ฉีดยาคุมขุดหลุมปลูกเนาะ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งใส่ปุ๋ยละแล้วคนจะค่อยเอาฟางมาคุมค่ะ นี่กะหล่ำก็คือ เอ็ม ร้อยห้าสิบคือกันเนี่ย นี่ สิปลูกที่คุณศักดิ์เนาะคุณศักดิ์ที่ยายแมวไปสัมภาษณ์ครั้งแรกนะคะ นี่นี่กำลังน้อยอยู่ ค่ะวิธีหดน้ำของเพื่อนก็ใช้สายยางเนาะสายยางหดเอาหัวบัวหดเอาค่ะ สายยาง เฮ็ดวาวข้างกลาง วิธีใส่ปุ๋ยก็ใส่ชุดสี่สิบหกครั้งแรกก็ยังของคุณ คุณศักดิ์นะเฮ็ดคือกันแต่คนนี้คือคุมดินไว้เพื่อไม่ให้มันแห้งไวเนาะ มันก็ใช้วิธีคุมดิน งามค่ะ อืมอันนี้ได้ประมาณ ที่ได้เดือนแล้วค่ะเพราะว่านี่ปลูกทีหลังเนาะ ปลูกกับเป็นขึ้นแปลงขึ้นร่องก็ประมาณห้าต้น แปลงละห้าต้นนะคะ หดน้ำก็ พอเปียกนี่นะคะเห็นบ่นี่เคยหดน้ำไปไหมเนี่ย เดี๋ยวแมวที่ ให้ให้ดินเบิ้งนี่ ดินก็พอพอเรา ภาษาบ้านเราคือปั้นลูกกระสุนได้นี่นะคะบ่ถึงกับแฉะเกินเนาะ วิธีหดน้ำอะ แค่นี้ก็เว้นแค่สองมือถึงสามมือก็มาหดครั้งหนึ่งแต่เวลามันห่อแล้วก็เว้นเป็นอาทิตย์ เพื่อรอตัดเนาะ ค่ะ อันนี้ยายแมวก็หามาเบิ้งว่าหางลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใดกะหล่ำปีกะหล่ำหัวเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ พอสำนี้เนาะค่ะเนาะ เข้ามาก็กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อยายแมวสิหามาเบิ้งว่าหางลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใดแด่เฮ็ดจังไดแด่ ค่ะสวัสดีค่ะ